สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่มื้อนี้เนาะค่ะ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ บรรยากาศเถียงไร่เถียงนานี่เพิ่นก็มาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังโอ้ยตะเวนแย่ตาค่ะ ต้องหันมาทั้งพี่ นี่มื้อนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์สาวหม่องกสิพาพี่น้องมาชมสวนพริกคือเก่าละค่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ก็ขอให้พี่น้องสุขสมหวังในความรักทุกๆท่านเด้อค่ะ ไผที่บ่ทันได้เคยพ้อรักก็ขอให้พบกับรักจริงรักแท้เด้อค่ะ แล้วก็รักที่อบอุ่นในครอบครัวคือกันนะคะพี่น้องค่ะ นี่ที่พี่น้องเห็นข้างหลังอยู่นี่สาวหม่องก็สิพาพี่น้องมาบอกวิธีการปลูกพริกให้งามเด้อค่ะ แล้วก็การปิดใบพริกจั่งใดให้งาม กันแมลงแล้วก็ป้องกันโรคได้ดีค่ะเฮ็ดให้พริกต้นอ้วนแล้วก็จั่งใดเนาะกะเบิ่งในคลิปเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะสาวหม่องสิพาพี่น้องมาเฮ็ดพริกแบบใหญ่ไวค่ะ แล้วก็ใบใหญ่เขียว แล้วก็ได้ผลผลิตไวค่ะต้นอ้วนพร้อมพี่น้องสาวหม่องปลูกคราวเดียวก็ใหญ่แล้วค่ะพริกนี่ การต่อใบพริกปะพี่น้องไปรับชมกันเลยค่ะ นี่นะคะผลของการที่สาวหม่องต่อหุ่นแรกค่ะต่อออกเรื่อยๆเด้อพี่น้องกะว่าอย่าให้ใบทรงพุ่มข้างล่างเพิ่นของต้นพริกนะคะอย่าให้คุ้มมากจนเกินไป ให้ข้างล่างโป่งแหน่จักหน่อยค่ะบัดนี้เพิ่นก็สิใบใหญ่ให้ขึ้นให้ขึ้นทางเทิงอย่างเดียวนะคะ เพื่อหยังเดี๋ยวสาวหม่องสิอธิบายให้ฟังตอนเฮ็ดเด้อค่ะไปพี่น้องเดี๋ยวตอนปิดใบพริกเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเด้อค่ะ ไปเดี๋ยวสาวหม่องสิมาปิดต้นนี้ให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่เป็นหน่วยเป็นหยังอยู่เนี่ย ตอออกเลยเด้อค่ะ พี่น้องไม่ต้องไปเสียดายเด้อค่ะ นี่จ้างต้นนี้นะคะนี่ ปิดออกให้มันเหลือประมาณส่ำนี้ค่ะนี่ การการมูนี้ที่เป็นงากิ่งแขนงมากะตอออกได้เลยเด้อค่ะ นี่สมองตอออกเพราะหยังเพราะว่า หนึ่ง คือให้ข้างล่างเพิ่นมันปลอดโปร่ง เพื่อหยังเพื่อเวลาศัตรูพืชพวกเพลี้ยพวกแมลงอย่างต่างๆก็สิบ่ได้มาสนค่ะ ถ้าบางท่านเนาะปลูกพริกคูบยุงสิค่ะเกิดโรคได้ง่ายค่ะพริกสิเกิดโรคได้ง่ายถ้าเราเฮ็ดแบบนี้แล้ว ล้มก็สิร่วงได้เวลาเพลี้ยมาเพลี้ยเห็นเพลี้ยก็บ่ค่อยอาศัยอยู่ปานใดค่ะกำจัดศัตรูพืชได้ง่ายเนาะค่ะบัดนี้ก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเราเตาะใบออกให้เพิ่นขึ้นแต่ข้างเทิงนี่พี่น้องเวลาเราเก็บพริกเราก็ยืนเก็บแต่ข้างเทิงค่ะข้างล่างเราก็บ่ได้ก้มเก็บเนาะเพราะว่ามันอาจสิเป็นที่ซ่อนของแมลงต่างๆค่ะหรือว่ากันแมลงวันทองได้ดีนำพี่น้องแล้วก็อีกอย่างต้นเพิ่นก็สิแข็งแรงค่ะแดดส่องได้ฮอดต้นก็สิลำต้นเพิ่นก็สิแข็งแรงเวลาฝนตกมาเพิ่นก็สิบ่ล้มง่ายประมาณนี้ค่ะต้นก็สิอ้วนขึ้น ตอออกเลยค่ะบ่ต้องไปเสียดายพี่น้อง ให้ให้ข้างล่างเพิ่นโป่งๆค่ะ สมองก็ตอสองเที่ยแล้วเพิ่นใหญ่ขึ้นสมองก็ตอเรื่อยๆให้ข้างล่างโป่ง หมู่กับเหงาต่ำๆนี่ก็เอาออกให้เบิดเด้อค่ะ บ่ต้องจงไว้ค่ะนี่ กับเหงาต่ำๆก็ออกให้เบิดบ่ต้องจงไว้ นี่ สมองก็ตอออกได้ จักส่วนหนึ่งแล้วล่ะค่ะตอออกให้ข้างล่างเพิ่นโป่งกับเหงาแบบทีนี้ก็บ่ต้องจงไว้เด้อค่ะถ้าเห็นแบบนี้คือเอาออกเลยค่ะบ่ให้เพิ่นโป่งขึ้นมาใหม่ วิวิธีเฮ็ดพริกให้พริกอ้วนนะคะ ต้นน้อยๆส่ำใดส่ำหนึ่งเราก็ค่อยเพิ่งคันใบใดนะมันเราก็เลาะออกจั่งซี้ล่ะค่ะ เลาะออกให้ข้างล่างเพิ่นโป่งๆนี่ข้างล่างเพิ่นก็โป่งจั่งซี้นะคะ ข้างล่างโป่งเพิ่นก็สิต้นงาม ต้นอ้วนขึ้น <laughs> คือจั่งซั้นนะคะให้ข้างล่างโป่งๆในจักหน่อยให้เพิ่นขึ้นไปข้างเทิงค่ะอันนี้พันธุ์แนวพริกพริกน้อยเด้อค่ะพริกพื้นบ้าน นี่ เด็ดออกไปเลยเด้อค่ะบ่ต้องเสียดายเด้อเดี๋ยวเพิ่นก็โป่งใหม่งามกว่าเก่าหน่วยใหญ่พร้อมค่ะ นี่ กันศัตรูพืชได้อย่างดีค่ะกันแมลงที่จะมาลีอยู่กับใบอันนี้ นี่ ต้นพริกข้างล่างเพิ่นก็สิโป่งแต่ว่าข้างเทิงเพิ่นก็เป็นพุ่มอาญางามค่ะเวลาเก็บหน่วยๆก็จะขึ้นสังหลางยุงสิ สมองก็ตอออกได้ส่วนหนึ่งแล้วล่ะ เห็นบ่พี่น้องห้อยสมองตอออกทั้งนั้นเลยค่ะใบล้นๆนั่นพริกปกติถ้าบ่ตอนี้บ่ใบอ้วนแบบนี้เด้อค่ะถ้าตอนี้ใบอ้วนคัก ใบอ้วนใบงามใบใหญ่ เป็นแต่เอาไปใส่หมกป่า ใบพริกนะคะใส่หมกผักก็ได้เด้อค่ะแซ่บคือกันเป็นยาค่ะ นี่ตอออกเลยค่ะ ปีดออกเลย ไม่ต้องเสียดายค่ะ ให้ข้างล่างเพิ่นโป่งๆหนึ่ง ควบคุมเชื้อราในดินก็ได้ค่ะเพราะว่าแดดส่องหอดพริกก็สิบ่ตกละโลกก็สิบ่เป็นเชื้อราได้ง่าย เวลาฝนตกมาก็บ่ต้องห่วงหยังค่ะ บ่ต้องคิดว่าพริกจะล้ม เพราะว่าลำต้นเพิ่นก็สิได้ใหญ่ คันใบหลายเพิ่นไปเลี้ยงแต่ใบต้นน้อยค่ะ อันนี้ต้นเพิ่นก็สิอ้วนขึ้น นี่ นี่ค่ะ ข้างล่างเพิ่นก็สิโป่งแบบนี้ ข้างล่างโป่ง สาวหม่องมื้อเช้านี่ก็มาเด็ด น้อยหนึ่งแล้ว เห็นป่ะค่ะพริกสาวหม่องมีแต่ต้นอ้วนๆขนาดปลูกได้บ่ดนเลยนะคะปลูกได้ ว่างได้ บ่ทันได้พอ สองเดือนดีแล้วค่ะ บ่ฮอดสองเดือนซ้ำพริกนะ ก็ใหญ่แล้วค่ะ ต่อออกเรื่อยๆให้เพิ่นเบิ่งคือจังต้นยืดๆถ้าเป็นพุ่มนี้เบิ่งคือจังบ่ใหญ่เด้อค่ะ ถ้าต่อออกแล้วเบิ่งคือจังต้นเพิ่นสูงขึ้นลดตัว มันก็สิใหญ่ไปแบบนี้ละค่ะ ต่อออกให้โป่งนี่ล่ะวิธีปลูกพริกอยากให้พริกหน่วยงามหน่วยใหญ่เราก็ต้องต่อข้างล่างให้โป่ง นี่ค่ะ พื้นโป่งมันก็จะสะอาดสะอ้าน นะข้างล่างโป่ง นี่นี่ค่ะ ข้างล่างโป่งเราก็จะ ดูแลได้ง่ายค่ะควบคุมได้ง่าย ว่าง่ายๆค่ะ ควบคุมดูแลได้ง่าย ศัตรูพืชก็จะบ่มาสนอยู่ หดน้ำหดหยังก็สิสำบายฝนตกมาก็สิบ่หนักใบต้นก็สิบ่ล้มค่ะ เด็ดใบออกแล้วเพิ่นก็สิเลี้ยงใบทางเทิงแน่เลี้ยงลำต้นไปในโตน้ำค่ะต้นเพิ่นก็สิอ้วนขึ้น พออ้วนขึ้นแล้วต้นเพิ่นก็แข็งแรงค่ะเวลาลมมาฝนตก ก็สิป้องกันได้ดี นี่ล่ะสาวหม่องเฮ็ดจั่งซี้ทุกปีเด้อค่ะ พี่น้องท่านใดอยาก พริกงามแบบสาวหม่องก็ลองเอาสูตรสาวหม่องไปเฮ็ดนำได้เด้อค่ะเป็นสูตรบ่ตายตัวดอกพี่น้องเฮาประยุกต์ใส่หาเอาสาวหม่องเฮ็ดแบบนี้รู้สึกว่าพริกสาวหม่องนี่บ่เป็นเพลี้ยเป็นแมลงเลยค่ะ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยก็ง่าย นี่ พริกก็บ่แม่นว่า อันขี้หายเด้อค่ะงามเด้อค่ะพริกอ่ะ มีแต่ต้นอ้วนๆเลยค่ะขนาดปลูกได้บ่โดนนะคะพุ่นน่ะ ขนาดเตาะเรือแห้งตอแห้งพุ่มใหญ่แห้งงามค่ะขนาดปลูกข้าวเดียวนะคะ พุ่นน่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆของจริงมีแต่ใบอ้วนๆเด้อค่ะ ปลูกคราวเดียวนะ ใบอ้วนใบงามอันนี้พริกอันนี้ปลูกหลังเพิ่นค่ะก็งามนะค่ะ พริกไอ้กวนสันหรือว่าพริกสีฟ้า นี่ค่ะสมองก็ตอออกคือกัน บ่ให้เป็นพุ่มข้างล่าง ตอออกเลยพุ่นนะพี่น้อง อยากให้ทายพี่น้องเมืองไกลๆเลย บ่ได้อันใบน้อยเด้อใบใหญ่เด้อค่ะ ใบใหญ่ใบอ้วนเด้อค่ะ นี่สมองก็ทายเบิ่งบ่แม่นใบนั่นเด้อพุ่นเบิ่งเบิ่งใบอยากพี่น้องเบิ่งไกลๆเลยเบิ่งใบพริกค่ะเบิ่งมือสาวหม่องนี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเบิ่งกับมือสาวหม่องนี่ค่ะพุ่นน่ะใบพริกค่ะ บ่แม่นน้อยเด้อค่ะ นี่ใบพริกใบอ้วนใบใหญ่ค่ะ พุ่นน่ะ เขียวชอุ่มดีสดชื่นดีค่ะ ใบพริกงามดี บรรยากาศช่วงนี้ก็อากาศเย็นอยู่เด้อค่ะช่วงเช้าๆหน่วยพริกก็หน่วยใหญ่เด้อค่ะ พริกนุ่มก็เป็นหน่วยแล้วเด้อค่ะนี่แต่สมองสิให้เบิ่ง หน่วยงามเติบอยู่ นี่ค่ะ กล้องกับว่าโฟกัสหน่วยพริกอีกค่ะนี่ หน่วยเหลี่ยมหยาบๆเลยค่ะคุณนะ หน่วยงามเติบอยู่เด้อค่ะหน่วยใหญ่หรือว่าเป็นหน่วยน้อยเด้อค่ะใหญ่กว่านิ้วสี่มือสามองอีก คุณนะค่ะ งามเด้อค่ะ คุณนะพริก ปลูกไว้แบบ บานๆนี่ละค่ะใส่ฝุ่นใส่หยังธรรมดานี่ละค่ะ เพิ่นก็ใหญ่ของเพิ่นเอง เฮากับปลูกอยู่ปลูกกินแบบบานๆเฮา หน่วยพริกก็เหลี่ยมหยาบๆอยู่ ลมหนาวก็มาวีวีอยู่ค่ะ นี่ละค่ะผลงานปลูกได้บ่ดนแต่ว่าพริกกะ นี่งามสะพังเป็นแถวงามเติบอยู่ค่ะพี่น้องท่านใดอยาก ได้สูตรสาวหม่องไปกะลองทำตามได้เด้อค่ะนี่พริกเขียวงามนะคะเห็นเงาสาวหม่องอยู่นะคะ ปลูกแค่บ่กี่แถวเด้อค่ะปลูกห้าแถว อันนั้นปลูกที่หลังเข้าค่ะพริกน้อยนะเอ้ยพริกเอ้ยใหญ่นะคะพริกหรือว่าพริกกวนสันหรือว่าพริกจีฟ้าหมู่นี้สาวหม่องเอิ้นพริกน้อยค่ะเป็นพริกกะเหรี่ยงเด้อค่ะเอิ้นพริกน้อยบ้านสาวหม่อง ก็งามอยู่ค่ะนี่บรรยากาศพริกเถียงไร่เถียงนา การ การเฮ็ดพริกกะประมาณนี้ค่ะพี่น้องก็เอาสูตร แบบ บานๆมาฝากพี่น้องเด้อค่ะนี่ พี่น้องเบิ่งงามมาค่ะลักษณะทรงพุ่ม วันนี้พี่น้องเบิ่งเบิ่งข้างล่างค่ะ ข้างล่างก็ส่วนมากก็สิโป่งค่ะมันก็สิเบิ่งงามนี่ ต้นพริกก็สิอ้วนค่ะข้างล่างเวลาฝนตกมาค่ะบ่ล้มง่าย ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ นี่แหละค่ะผลงานสาวหม่องกะขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องท่านใดอยากเฮ็ดตามสาวหม่องก็ลองเอาไปเฮ็ดตามเด้อค่ะได้ผลอีหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่น้องพริกงามค่ะนี่กะหดน้ำใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยก็ธรรมดานี่ละเนาะกะคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาไปขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะเว้าผิดเว้าถูกพี่น้องค่ะคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ งามนะพี่น้อง งามสะพังดีค่ะพริกปลูกได้บ่ดนกระต้นใหญ่ได้กินหน่วยแล้วค่ะนะงามงามค่ะ